เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับผมพบกันเหมือนเดิมนะครับกับ น๊อต โซล่าเซลล์วันนี้มีโอกาสมาติดตั้งโซล่าเซลล์ดูดน้ำบาดาลเหมือนเดิมนะครับผมเป็นรุ่น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ สามแผงนะครับผม ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอเทพารักษ์นะครับ อ่าเป็นรุ่นสามแผงนะครับผมหนึ่งแรงก็สามารถใช้น้ำได้นะครับเพราะว่าน้ำของลูกค้านะครับผมบ่อนี้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ไม่ลึกนะครับจะเป็นบ่อบาดาลหกนิ้ว น้ำใสนะครับเป็นโรงน้ำดื่มนะครับผม ดี เจ ที เจ น้ำดื่มนะครับที่อำเภอเทพารักษ์ที่ใช้บริการทีมงาน น๊อต โซล่าเซลล์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือด้านหลังนะครับของโรงงานนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นที่ผลิตน้ำดื่มนะครับส่งขายนะครับในอำเภอด่านขุนทดอำเภอเทพารักษ์นะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับก็สั่งได้เลยนะครับผม ส่วนระบบโซล่าเซลล์นะครับชุดนี้เป็นโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมตัวรับแผงสี่แผงนะครับพร้อมชุด control ตู้เหล็ก ออยู่ด้านล่างนะครับผมที่ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับในการเปิดปิดได้ง่ายนะครับ เราหย่อน submerse ไปทั้งหมดด้วยกัน เจ็ดท่อนนะครับยี่สิบแปดเมตรนะครับเจ็ดท่อน พี วี ซี เป็นท่อน้ำออกนิ้วครึ่งนะครับผม สเปคปั๊มตัวนี้เป็นสเปคตัว สิบห้า คิว นะครับสามารถหย่อนลึกได้สี่สิบห้าเมตรนะครับผม นี่ครับฟ้าครึ้มๆวันนี้แดดไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมแต่น้ำก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ชาวไร่ชาวเกษตรนะครับที่ต้องการเปิดน้ำต้องการลดต้นทุนนะครับ ในการใช้น้ำแต่ละครั้งก็ อย่าประหยัดนะครับเน้นการใช้งานนะครับผมต้องโซลาร์เซลล์เท่านั้นนะครับเปิดทั้งวันเปิดตลอดก็จะได้ประหยัดนะครับ ในทางลูกค้าเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ทางลูกค้านะครับเมื่อก่อนใช้เป็นปั๊ม อะไรนะครับทำไมถึงตัดสินใจเปลี่ยนปั๊มนะครับใช้เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เมื่อก่อนใช้เป็นปั๊มอะไรครับพี่
เป็นปั๊มที่ใช้ระบบแรงครึ่งใช้ระบบไฟฟ้าอย่างเดียวครับ
เดือนหนึ่งเสียเข้าไปเท่าไหร่พี่
โอ้สู่เดือนนึงค่าไฟก็ เคย หมื่นสามไปหาหมื่นเจ็ดก็มีนะ
เพราะว่าเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
เพราะว่าน้ำนะครับเป็น ต้องผลิตน้ำทุกวันนะครับก็เลยต้องเปิดทุกวัน
ครับครับ ครับ
เปลืองค่าไฟนะครับ
ครับผม
ทีนี้ในการใช้น้ำแต่ละครั้งนะครับมอเตอร์จะ หมุนอยู่ตลอด
ครับผม
ค่าไฟหน่วยไฟขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็เลยอยากจะมาใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับเก็บเงินอยู่สองเดือน ได้เป็น โซลาร์เซลล์แล้ว
ครับ
แทนที่จะนะครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนใช้ปั๊มไอ้กับใช้กระแสไฟฟ้าแล้วก็มันใช้ลูกลอยน้ำลดมันก็กระชากกระชากแล้วก็เปลืองไฟใช่ไหม
มอเตอร์นะครับ
เออไฟมัน อันนี้ก็คิดว่ามันดูว่ามันจะลดค่าไฟได้เท่าไหร่
ครับแต่อันนี้ก็คือแน่ๆเลยไม่ต้องเสีย
อืมเราเราตัดตัดค่าไฟจาก ไฟฟ้าที่จะใช้จากปั๊ม submerse ที่ดึงน้ำขึ้นเนี่ยเราจะตัดค่าไฟตรงนี้ไง
ครับเดือนละหมื่นกว่าบาทสามารถผ่อนรถฟอร์จูเนอร์ได้สบายเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทั้งระบบเนี่ยมันหมื่นหมื่นกว่าบาท
อ๋อทั้งหลังเลยหมื่นกว่าบาท
อ่าแต่ว่าตัวนี้มันจะลดลงเดือนละสามพันก็เอาสองพันก็เอาอ่า
ครับ ก็ถือว่าได้รถ
ครับ
นะครับผ่อนงวดโมไซค์ได้สบาย
อ่าคิดว่าประมาณนั้น
กระบะสวยๆ
<laughs>
<laughs> นู่นครับปั๊มตัวเดิมนะครับผมวางแค่แร่อยู่ตรงนั้นนะครับผมเป็นปั๊ม เอ่อ เอ ซี นะครับดึงขึ้นมา
ถามว่า สามพันสามพันไปสี่พันต่อเดือนอ่ะ คิดว่าจะลดค่าไฟ
ครับ
คิดว่าได้ไหม
น่าจะลดนะครับเพราะว่าพี่ใช้น้ำเยอะ
อืม
นะครับด้านหน้าไอ้ด้านด้านหน้าหน้าล่างตรงนี้ก็จะเป็น ที่ผลิตน้ำดื่มนะครับผมน้ำถังน้ำแพ็คน้ำขวด
หรือว่าจากเสียเสียเดือนละหมื่นห้าเดือนเดือนละหมื่นเอ็ดอย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว
ครับ
อืม
ก็เลยใช้เป็นโซล่าเซลล์นะพี่เนาะ
ครับ
นี่ครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีบ่อบาดาลนะครับอยากประหยัด ต้องการเปิดใช้งานนะครับผม อยู่ตลอดนะครับทำเกษตรทำไร่นะครับ นี่ครับโซล่าเซลล์มีบ่อบาดาลแล้วติดตั้งไม่ยากนะครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าไม่มีช่าง ที่ไว้ใจนะครับหรือว่าไม่มีความรู้นะครับก็โทรมาติดต่อทีมงานของน๊อตบ้านนาได้นะครับ รับติดตั้งนอกสถานที่ทั่วไทยนะครับไปทุกพื้นที่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลา พี่น้องทุกท่านนะครับผมไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ